นางมิเชลโบแมนนะครับผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐกล่าวไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเธอคาดว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยจะลดลงอีกแต่ก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านราคาที่สูงขึ้นจากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นและก็เตือนไม่ให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไป การคาดการณ์แนวโน้มพื้นฐานของดิฉันก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อจะค่อยๆลดลงต่อไปด้วยอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับปัจจุบันนายโบแมนระบุเอาไว้ในแถลงการที่เตรียมกล่าวในการประชุมธนาคารที่เมืองเมาอิรัฐฮาวายครับ หากว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องลงสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% ของเฟดก็จะเป็นการเหมาะสมมากเลยที่จะค่อยๆปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราเพื่อป้องกันไม่ให้นโยบายการเงินนั้นเข้มงวดมากเกินไปนะครับผมต่อมา ข้อมูลแรงงานของตลาดที่แข็งแกร่งเกินคาดที่เปิดเผยไปในวันศุกร์เนี่ยมันก็เป็นการบ่งชี้เลยนะคะว่าการเติบโตของค่าจ้างเพิ่มขึ้นและความคืบหน้าในการปรับสมดุลตลาดแรงงานในปีที่แล้วหยุดชะงักลงไปพร้อมเสริมว่าภาวะตึงตัวของตลาดแรงงานนั้นอาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้น ดิฉันจะยังคงระมัดระวังในการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงจุดยืนของนโยบายในอนาคตนางโบแมนกล่าวเอาไว้ครับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราที่เร็วเกินไปอาจจะส่งผลให้ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มเติมอีกในอนาคตและก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมาย 2% ในระยะยาวซึ่งมันจะใช้เวลาที่ยาวนานขึ้น ทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็มีการรายงานว่านางโบแมนนั้นได้ลงมติร่วมกับคณะกรรมการเฟดคนอื่นๆเมื่อวันพุธ ที่ผ่านมาว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเอาไว้ที่ระดับ 5.25% ถึง 5.5% ต่อไปซึ่งเป็นระดับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ทั้งนี้นะครับผู้กำหนดนโยบายการเงินนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงภายในปีนี้ขณะที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ว่าขณะนี้เฟดนั้นจะเริ่มลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 30 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest นะครับมีการแปลแล้วก็เรียบเรียงเข้ามาครับนักลงทุนขอบพระคุณครับสนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมีโปรโมชั่นใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ